ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Elden Ring คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่เราบุกไปราชวงศ์ม็อกวินและกำจัดม็อกได้สำเร็จ แต่มาชิมาแทบไม่เหลือมนุษย์ครึ่งเทพแล้วครับ แต่เรายังมีภารกิจต้องไปเผาต้นพฤกษาทองกันต่อ ให้เราเดินทางไปที่เทือกเขาของเหล่ายักษ์และเผชิญหน้ากับยักษ์เพลิงได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้อเล็กซ์เคยบอกเราว่าจะเดินทางมาที่นี่ เราเลยสามารถเรียกเขาออกมาช่วยสู้ในครั้งนี้ได้ด้วยครับ หลังจากชนะเราจะสามารถขึ้นมาที่เตาเพลิงได้แล้วครับ หากว่าก่อนหน้านี้เรารับเพลิงคลั่งมาตัวละครของเราจะใช้ตัวเองเป็นเชื้อไฟเพื่อเผาพฤกษาทอง แต่หากไม่ได้รับเพลิงคลั่งมาเมลิน่าจะยังอยู่กับเรา แล้วเธอจะสละตัวเองเพื่อเผาต้นพฤกษาทองครับ
O Erdtree, you shall burn.
Burn for the sake of the new Lord. Thank you for guiding me here. The one who walks alongside flame shall one day meet the road of destined death. Goodbye.
รู้ตัวอีกทีเราจะมาอยู่ที่ฟารุมอสุราพังทลาย แต่ผมจะขอพูดถึงเรื่องราวของที่นี่ในคลิปหน้านะครับ ในตอนนี้หากเราแวะย้อนกลับไปที่ปราสาทสตอมวิลจะพบว่าหายได้เลือกให้เนเฟลีขึ้นมาเป็นผู้ปกครองปราสาทคนใหม่ เธอได้บอกลากีเดียนผู้เป็นพ่อเพื่อเริ่มต้นเส้นทางของตัวเอง และหากเราขึ้นเป็นราชา elden คนใหม่ได้สำเร็จ เธอก็พร้อมจะสนับสนุนเราเต็มที่ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยครับ และหากเราเดินทางกลับไปที่โต๊ะกลมก็จะพบว่าที่นี่กำลังไฟไหม้ ซึ่งก็คงมีเพียงคำตอบเดียว คือโต๊ะกลมที่เราอยู่มาตลอด ที่ที่เมื่อมองจากแผนที่แล้วจะอยู่นอกจากทุกสถานที่ มันอยู่ในต้นพฤกษาทองที่เราเพิ่งเผาไปครับทำให้เราอาจต้องกลับมาคิดเรื่องของเมลิน่ากันใหม่ เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่เราได้เจอกับเธอครั้งแรก เมลิน่าเล่าว่าเธอรับภารกิจมาจากแม่ที่อยู่ในต้นพฤกษาทอง หลายคนเลยเข้าใจว่าเมลิน่าอาจจะเป็นหนึ่งในลูกของมาริกา เพราะมาริกาเป็นคนเดียวที่เรารู้ว่าอยู่ข้างในนั้น แต่ตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าโครงสร้างของต้นพฤกษาทองมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นครับ มันอาจมีการแบ่งส่วนแบ่งห้องต่างๆ ในแบบที่เราไม่สามารถอธิบายได้ในตอนนี้ แต่มันก็ทำให้เกิดความเป็นไปได้ว่าแม่ที่เมลิน่าพูดถึงอาจไม่ใช่มาริกาและเป็นใครสักคนที่อยู่ในส่วนอื่นของต้นพฤกษาทอง หรือแม่ของเมลิน่าอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่เคยอยู่ในห้องโต๊ะกลมนี้ก็ได้ เพราะเรารู้ว่าเวลาผ่านมานานพอสมควรแล้ว หลังจากที่มาริกาทำลายวงแหวน elden และมีคนกลุ่มอื่นเคยมาถึงโต๊ะกลมก่อนหน้าเรา ซึ่งก็สอดคล้องกับการที่เมลิน่าสามารถพาเราเข้าออกโต๊ะกลมได้อีกด้วย โต๊ะกลมเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวมากมายซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะสามารถสรุปได้จากข้อมูลที่ตัวเกมให้เอาไว้ตอนนี้ ผมเลยจะยังไม่พูดถึงเรื่องนี้เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด แล้วหากในอนาคตมีข้อมูลเพิ่มขึ้นจาก DLC หรือแฟนๆพูดคุยกันจนได้ข้อสรุปหรืออื่นๆ เราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันใหม่ครับ เมื่อเราเดินมาคุยกับกีเดียนที่เป็นหัวหน้าโต๊ะกลม เขาจะไม่ได้รู้สึกแย่อะไร เพราะโต๊ะกลมมีไว้เพื่อผลักดันให้ผู้มัวหมองได้ขึ้นเป็นราชา elden อยู่แล้ว แม้ว่านั่นอาจหมายถึงการที่โต๊ะกลมต้องถูกทำลายก็ตาม ส่วนโรเดริกาจะกำลังกังวลที่ฮิวจ์เลือกที่จะไม่ออกไปจากที่นี่ ถึงแม้ความทรงจำของเขาจะหายไปจนจำใครไม่ได้ แต่เขาก็ยังขอทำหน้าที่สร้างอาวุธสังหารเทพ และแตกสลายไปพร้อมกับโต๊ะกลม ซึ่งตัวเกมไม่มีข้อมูลบอกว่าอะไรที่ทำให้ฮิวจ์เสียความทรงจำไปหลังจากที่โต๊ะกลมถูกเผา แต่เรื่องนี้ก็มีจุดอื่นที่น่าสนใจอยู่ นั่นคือเป้าหมายที่คลุมเครือของมาริกา เรารู้ว่าสิ่งที่มาริกาทำนั้นเป็นภัยต่อพระมหาประสงค์ แต่ในขณะที่พระมหาประสงค์ต้องการให้ผู้มัวหมองรวบรวมวงแหวนเพื่อฟื้นฟูยุคของพระมหาประสงค์กลับมา มาริกาเองก็เรียกผู้มัวหมองกลับมาแดนมัชชิมาเพื่อฟื้นฟูวงแหวน elden ที่เธอทำลายไปเช่นกัน ซึ่งนั่นหมายถึงการที่ผู้มัวหมองจะต้องฆ่าครอบครัวของเธอทั้งหมดเพื่อรวบรวมวงแหวน และฮิวจ์ก็ได้รับหน้าที่ในการสร้างอาวุธสังหารเทพองค์หนึ่ง ซึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร อาจจะเป็นตัวมาริกาเองที่ได้รับพลังจากพระมหาประสงค์ หรืออาจจะเป็นตัวพระมหาประสงค์เองเลยก็ได้ เจตนาที่แท้จริงของมาริกาดูไม่ชัดเจนนัก แต่ในตอนที่ผมทำคลิปนี้ ผมเชื่อว่ามาริกาอาจจะตั้งใจทำลายวงแหวน elden เพื่อให้มันถูกประกอบขึ้นมาใหม่ในแบบที่ไม่เหมือนเดิม และเริ่มต้นยุคใหม่ที่ไม่ใช่ของพระมหาประสงค์อีกต่อไป เป้าหมายของพระมหาประสงค์และมาริกาจึงอยู่บนเส้นทางเดียวกัน นั่นคือการฆ่าครอบครัวของมาริกาเพื่อรวบรวมวงแหวนและประกอบมันขึ้นมาใหม่ คนที่ตั้งใจทำตามความต้องการของพระมหาประสงค์อย่างร่างทรงองคุลี และคนที่ทำตามความต้องการของมาริกาแบบฮิวจ์จึงมาอยู่รวมกันที่นี่ ส่วนเราจะเลือกอยู่ข้างไหนคงต้องวัดกันที่ทางเลือกในตอนจบ นี่จึงเหมือนการที่พระมหาประสงค์เลือกผู้มุมมองของเขา มาริกาเองก็เลือกผู้มุมมองของเธอ และมาวัดกันว่าสุดท้ายแล้วผู้มุมมองของฝ่ายไหนจะเป็นคนทำสำเร็จ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นแค่ไอเดียตามที่ผมเข้าใจเท่านั้น ไม่มีข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้เรามาคุยเรื่องของยักษ์กันครับ ย้อนกลับไปสมัยก่อนที่มาริกาจะได้รับพลังจากพระมหาประสงค์ เดิมทีแดนมัชชิมาก็มีสิ่งมีชีวิตทรงปัญญา อย่างมังกรหรือยักษ์อยู่แล้ว ซึ่งพวกเขาต่างก็มีเทพเจ้าที่ตัวเองนับถือ โดยเทพเจ้าของฝ่ายยักษ์ถูกเรียกว่าเทพมาร หลังจากที่มาริกาได้รับวงแหวน elden จากพระมหาประสงค์และแต่งงานกับกอดฟรีย์แล้ว มาริกาก็ได้ประกาศสงครามกับมังกรและยักษ์ที่เป็นเจ้าถิ่นเก่า ซึ่งคาดกันว่าเหตุผลน่าจะเป็นทั้งการขยายอำนาจและกำจัดเผ่ายักษ์ที่มีเปลวไฟที่สามารถทำลายต้นพฤกษาทองได้ โดยกำลังสำคัญในการต่อสู้กับพวกยักษ์ก็คือกอดฟรีย์สามีของมาริกาและซาเมอร์กลุ่มอัศวินผู้ใช้พลังน้ำแข็งทำให้เกิดเรื่องน่าสนใจขึ้นมาอีกจุดหนึ่ง นั่นคือไอเทมเปียสีแดงของยักษ์ที่คำอธิบายระบุไว้ว่าแส้หนาถักจากเส้นผมสีแดงลุกโชนของยักษ์เพลิง ยักษ์ทุกตนมีผมสีแดง ที่ราดากอนสิ้นหวังกับผมสีแดงของตนอาจเกิดจากคำสาปของยักษ์ แต่ทำไมพวกยักษ์ถึงได้สาปราดากอน ทั้งที่กอดฟรีเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อสู้นี้ เมื่อนำมารวมกับความกำกวมในคำอธิบายของไอเทมทำให้เรื่องนี้ถูกถกเถียงจนเกิดเป็นหลายไอเดียครับ ไอเดียที่ 1 จริงๆ แล้วพวกยักษ์สาปมาริกาที่เป็นทั้งผู้นำบัญญัติทอง และเป็นผู้สังหารเทพที่พวกยักษ์บูชาด้วย มาริกาและแยกส่วนที่ถูกสาปออกมากลายเป็นราดากอน ราดากอนจึงมีเส้นผมสีแดง และเรื่องนี้ยังมีคนให้ความเห็นเพิ่มด้วยว่า การแยกร่างของมาริกาอาจไม่ได้แบ่งออกมาแค่ส่วนที่ถูกสาปเท่านั้น แต่เธอยังแบ่งเอาความภักดีที่มีต่อพระมหาประสงค์ออกมาด้วยทำให้ราดากอนกลายเป็นตัวละครที่มีเส้นผมสีแดงเหมือนพวกยักษ์และภักดีต่อพระมหาประสงค์มากนั่นเอง ผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าเรื่องนี้จริงแค่ไหน แต่นี่ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจครับ ไอเดียที่ 2 จริงๆแล้วเดิมทีมาริกากับราดากอนไม่ได้เป็นคนคนเดียวกันโดยราดากอนมีเชื้อสายยักษ์ในตัวทำให้เขามีเส้นผมสีแดงแล้วทั้งคู่จึงมารวมร่างกันหลังจากที่วงแหวน elden ถูกทำลายแต่นั่นก็หมายความว่ารูปปั้นที่เฉลยว่าราดากอนคือมาริกาจะต้องถูกสร้างหลังจากที่วงแหวน elden แตกไปแล้วซึ่งไม่น่าใช่เวลาที่เหมาะสม และทฤษฎีเรื่องมนุษย์เทพที่เราเชื่อกันว่าเกิดจากเทพองค์เดียวก็จะถูกล้มไปด้วยครับ และไอเดียที่ 3 คือพวกยักษ์ตั้งใจสาปราดากอนจริงๆแค่นั้นเลยครับแต่ไม่ว่าเรื่องของราดากอนจะเป็นยังไงภายหลังมาริก้าก็ได้รู้ว่าเพลิงของพวกยักษ์ที่สามารถเผาต้นพฤกษาทองได้นั้นไม่สามารถดับได้เธอจึงสาปยักษ์เพลิงตนสุดท้ายให้ต้องอยู่เฝ้าเตานี้ไปตลอดกาลเพื่อไม่ให้ใครได้พลังของมันไปทำให้เราที่ตั้งใจจะเผาต้นพฤกษาทองต้องมาสู้ด้วยนั่นเอง จนถึงตอนนี้ร่องรอยของสงครามระหว่างฝ่ายบัญญัติทองกับพวกยักษ์ก็ยังคงมีให้เห็นที่เทือกเขาของเหล่ายักษ์เราจะเห็นร่างขนาดใหญ่มากมายหลายไซส์ที่แห้งแข็งเพราะสภาพอากาศถูกพันและทิ่มแทงด้วยเถาวัลย์หนามซึ่งนั่นเป็นวิชาของกลุ่มนักบวชเพลิงที่รับหน้าที่คุ้มกันเพลิงหายนะแต่แทนที่พวกเขาจะใช้มนตราแบบที่ฝ่ายบัญญัติทองมักจะทำพวกเขากลับใช้คาถาเหมือนคนของวิทยาลัยซะแทนคำอธิบายของคาถาหนามแห่งโทษทัณฑ์ระบุไว้ว่าคาถานอกรีตของคนบาปผู้ถูกเนรเทศกลุ่มคนที่วิทยาลัยชิงชังที่สุดพวกเขาทำร้ายตัวเองด้วยเชือกหนามแห่งบาปอัญเชิญโลหิตเลื้อยไปตามพื้นทิ่มแทงขาศัตรูสามารถใช้ต่อเนื่องได้เหล่าคนบาปผู้ถูกหนามบดขยี้ดวงตาต่างค้นพบดวงดาวโลหิตในความมืดมิดนิรันดร์จึงดูเหมือนว่านอกจากคนกลุ่มนี้จะไม่ได้ใช้พลังของพระมหาประสงค์แล้วพวกเขายังใช้พลังของดวงดาวโลหิตซึ่งน่าจะหมายถึงพลังของมารดาไร้ร่างและเรื่องการบดขยี้ดวงตาก็ฟังดูคล้ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับฝ่ายเพลิงคลั่งอีกด้วยทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขึ้นไปอีกว่าเดิมทีเทพโบราณองค์ไหนเคยร่วมมือกับพระมหาประสงค์บ้างเหมือนกับที่เคยพูดเอาไว้ตอนอธิบายเรื่องเพลิงคลั่งครับแต่ภายหลังนักบวชกลุ่มนี้ที่ควรจะทำหน้าที่เฝ้าคุ้มครองไฟหายนะพวกเขากลับกลายเป็นผู้ลุ่มหลงในเปลวไฟซะแทนทำให้พวกเขาถูกขับไล่ออกมาเพราะไฟหายนะสามารถทำลายต้นพฤกษาทองได้และการทำลายพฤกษาทองถือเป็นบาปมหันต์ จากผู้ปกป้องไม่ให้ใครสามารถนำไฟหายนะไปใช้ได้จึงกลายมาเป็นผู้ใช้ไฟหายนะซะเองหากว่าเรามาที่ป้อมของบรรดาผู้สังเกตการก็จะพบว่านักบวชกลุ่มนี้กำลังกราบไหว้หันไปทางเตาเพลิงและเครื่องแต่งกายของพวกเขายังเป็นสีแดงที่แสดงถึงไฟอีกด้วยโดยมีไอเทม2ชิ้นที่แสดงถึงการย้ายฝ่ายหันมาบูชาเทพมารครับนั่นคือเสื้อเกราะทหารนักบวชเพลิงที่ระบุว่าเสื้อเกราะเหล็กดำสวมทับด้วยชุดแดงเครื่องแต่งกายของทหารนักบวชเพลิงใบหน้าพิลึกตรงแผ่นอกว่ากันว่าเป็นเทพมารแห่งเพลิงโบราณความกลัวแพร่กระจายคอห้ามและหมวกเกราะบาทหลวงเพลิงที่หน้าตาเหมือนเตาของพวกยักษ์ระบุว่าหมวกเกราะสรรเสริญวางถ้วยศีรษะเครื่องแต่งกายของบาทหลวงผู้นำทหารนักบวชเพลิงแต่เดิมถ้วยศีรษะสถิตเชื้อไฟ ว่ากันว่าเคยพ่นศรัทธาผวยพุ่งแต่บัดนี้เลื่อนหายไปแล้ว นอกจากนี้หากสังเกตก็จะเห็นว่าพวกทหารนักบวชเพลิงมีเคราสีแดงเช่นเดียวกันกับเส้นผมของราดากอนและเคราของยักษ์เพลิงที่เราได้เจออีกด้วยครับแต่สุดท้ายอาดันก็สามารถขโมยไฟหายนะนี้ไปได้ มนตราไฟแห่งเทพมารเขียนคำอธิบายไว้ว่าหนึ่งในมนตราที่ใช้พลังของยักษ์เพลิงโดยตรงเป็นมนตราในตำนานประเภทหนึ่งปล่อยลูกไฟลุกโชติช่วงสถิตเทพมารลอยละล่องไปหาเป้าหมายระเบิดและเผาผลาญรอบข้างความลับที่อาดันขโมยไปจากอากันทีหัวหน้าผู้คุ้มครองจนบัดนี้เทพมารก็ยังเร้นกายอยู่ในยักษ์เพลิง ซึ่งเรารู้ว่าเทพมารที่พูดถึงอยู่นี้คือดวงตาที่เราได้เห็นในเฟสที่ 2 ของบอสยักษ์เพลิงจากคำอธิบายของไอเทมโล่ตาเดียวที่อาคันทีหัวหน้าผู้คุ้มครองใช้เป็นอาวุธไอเทมชิ้นนี้ระบุไว้ว่าโล่คนหินขาวรูปเทพเจ้าตาเดียวรูปร่างพิสดารมีลำกล้องปืนโผล่จากปากเป็นเทพชั่วร้ายที่เหล่ายักษ์นับถือบูชาถูกราชินีมาริก้าสังหาร เทพมารที่พวกยักษ์บูชาและน่าจะมีเศษเสี้ยวเหลือรอดมาได้จากช่วงสงครามจนกระทั่งเรามาฆ่ายักษ์เพลิงตนสุดท้ายนี่แหละครับนอกจากนี้เรายังจะเห็นว่าบริเวณช่วงท้องของพวกโทรดูเป็นรูโหว่เหมือนตรงนั้นเคยมีอะไรมาก่อนแต่ตอนนี้มันกลับหายไปเมื่อดูจากการที่โทรจำนวนมากมาอยู่ในกองทัพของบัญญัติทองและลิออเนียแฟนๆจึงเชื่อกันว่าเดิมที่เผ่าโทรน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเผ่ายักษ์และบูชาเทพมารเช่นเดียวกัน แต่เทพมารก็ได้ทิ้งพวกโทรไปหลังจากที่พวกมันเลือกจะไปภักดีกับฝ่ายอื่นหรืออาจถึงขั้นเข้าร่วมกับศัตรูในการต่อสู้กับเผ่ายักษ์ด้วยเทพมารที่เคยสถิตภายในตัวจึงละทิ้งพวกโทรไปเกิดเป็นช่องท้องว่างเปล่าอย่างที่เราได้เห็นนั่นเองแต่เรื่องนี้เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับลิงก์ใน description ใต้คลิปแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ